สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีตอนเช้าเนอะวันนี้เราจะมาเก็บผักนะคะเพื่อนๆ เก็บผักไปกินกับ ลาบ ยังไม่รู้เลยว่าจะไปหาปลาอะไรมาลาบเนาะ หรือว่าเราจะลาบปลาทู มีปลาทูนะเพื่อนๆ นี่นะคะ งามงามกำลังพอกินเลยนะนี่ กำลังกรอบๆ ผักกาดหินนะเพื่อนๆนี่ผักกาดหิน หรือว่าเขาเรียกผักกาดอะไรผักกาดหินนี่ อืม อร่อย กรอบ กรอบกรอบ เดี๋ยวเราก็จะเก็บไปพอกินเนาะเพราะว่านี่ อันนี้เราปลูกกันกินเองนะเพื่อนๆ ไม่มีสารเคมีเลยนี่ กินแบบสบายใจ โอ้งาม
这次我真的睡着了。
งามขนาด เดี๋ยวเราจะไปเก็บผัก อันนู้นอีกเนาะ อันนั้นมันจะเป็นผักกวางตุ้งใบ อันนั้นก็อ่อนอีกเหมือนกัน อัน กวางตุ้งใบก็ งามคือกัน เดี๋ยวไปเก็บกวางตุ้งใบอีกสัก นิดนึง นี่นะคะเพื่อนๆ เราหว่านเอาไว้เนาะ หว่านเอาไว้ไม่ค่อยหลายดอก เดี๋ยวเราก็จะหว่านอีก พอเดี๋ยวมันจะกินไม่ทัน กวางตุ้งใบก็งาม ดูอะงามงาม ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรนะเพื่อนๆ ใส่แค่ขี้ควายเองนะ ใส่ปุ๋ยขี้ควาย ก็งามจนว่ะ สะอ่อนเนาะ สะอ่อนในความงามของเธอ พอแล้วเนาะ เก็บไปแค่พอกินถ้าไม่ไม่พอก็เดี๋ยวเราก็ แวะมาเก็บใหม่อีกแป๊บเดี๋ยวก็มาอยู่ข้างหลังบ้านเลยเพื่อนๆเอ้ย งามขนาดนัก พอแล้ว เดี๋ยวไปลาบกันเลยค่ะ สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมา ย่างปลาทูไปลาบเนาะ เพื่อนๆเรามีปลาทูอยู่นี่เดี๋ยวเราจะเอาไปลาบเนาะกินกับผัก ที่เราเก็บมาเนาะ นี่นะคะ ลาบปลาทูเดี๋ยวเราก็ ย่างปลาทูให้เหลืองก่อนเนาะ
这次我真的睡着了。
ร้อน เดี๋ยวเราจะมาลาบปลาทูกันนะคะ นี่ก็ปลาทูที่เรานำไปย่างนะคะเพื่อนๆนี่ <coughs> เดี๋ยวเราก็จะแกะ เอาแต่เนื้อเนาะ เดี๋ยวเราจะแกะเอาแต่เนื้อมาลาบนะคะ ส่วนเครื่องลาบก็จะมีนี่นะคะเพื่อนๆ ก็จะมีนี่ค่ะ พริก ข้าวคั่ว น้ำตาล แล้วก็วันนี้เราเอาเครื่องลาบนะคะ ร่างเครื่องลาบสำเร็จรูปเนาะ แล้วก็จะมีผักก็จะมีผักชี ผักยี่หร่า แล้วก็ผักชีใบเลื่อย นะคะ ผักชีใบเลื่อย แล้วก็จะมีหอมแดง มะนาว เดี๋ยวเราไปแกะ เดี๋ยวเราไปแกะก่อนนะคะ แกะ นี่นะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะแกะเนาะ แกะเอาแต่เนื้อเนาะ ไม่เอาก้างนะคะ เอาก้างออกให้หมดก่อนเนาะ เดี๋ยวเราก็ค่อยนำไป ลาบนะคะเพื่อนๆ แกะอย่างนี้นะคะ เพื่อความหอมเราก็นำปลาทูเราไปย่างก่อนเนาะ ปลาทูตัวใหญ่ก็จะมันๆเนาะ แกะเอา ก้างออกให้หมด
这次我真的睡着了。
ตรงนี้เขาก็จะมีนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้เขาก็จะมีก้างเล็กๆ เดี๋ยวมาดูตอนที่เรา แกะเสร็จเลยเนาะ นี่นะคะ ก้างเล็กๆ ถ้าออกไม่ดีก็จะจะทิ่มคอ มาดูตอนที่เราแกะ เสร็จแล้วเราก็ค่อยเอาไปลาบเลยเนาะ นี่นะคะปลาทูเราก็แกะแล้วเนาะ เดี๋ยวเราก็จะมาซอย หั่นพวกนี้เนาะ หั่นพวกหอมแดงกับ พวกผักนะคะ เดี๋ยวเราจะมาซอยนี่เนาะ ตอนนี้เราจะใส่นี่ด้วยนะคะเพื่อนๆ ใส่ตะไคร้สักนิด ตะไคร้ก็ต้นเล็กๆนะ ไว้ก่อน ซอยหอมนะหอมแดงนะคะเพื่อนๆหอมแดง ใส่เยอะๆก็ได้นะแก้หวัดนะคะ
这一次我真的睡着了。
นี่นะคะ เตรียมไว้เนาะ ซอยผัก อันนี้ใบหอมนะคะอันนี้ผักผักชีใบเลื่อยกับ ผักชีค่ะแล้วก็ต้นหอมเนาะเราก็ซอยปนกันเลยนะคะเพื่อนๆ ใส่มากใส่น้อยก็แล้วแต่เราเนาะเราชอบเยอะก็ใส่ไป หอมๆนะเพื่อนๆผัก ผักสมุนไพรมีประโยชน์ค่ะ เตรียมไว้ก่อน มะนาว มะนาว นี่นะคะเดี๋ยวเราจะเอา ปลาทูเราไป รวนไฟอีกนิดนึงนะคะเพื่อนๆจะได้ร้อนๆเนาะ รวนไฟนะคะเดี๋ยวไปรวนไฟเสร็จเดี๋ยวเราเข้ามา ลาบกันนะคะเพื่อนๆ เราจะไปรวนไฟแล้วก็ใส่น้ำนิดนึงนะคะ ถ้าไม่มีน้ำซุปก็เอาน้ำธรรมดานี่แหละเนาะ เดี๋ยวไปรวนไฟกัน ให้ร้อนๆค่ะ เดี๋ยวมาลาบกันเลยนะคะเพื่อนๆก็จะใส่ผง
这一次我真的睡着了。
ลาบ ผงลาบสำเร็จรูปนะโอ้ยถั่ว นะคะลงไปเนาะ แล้วก็จะใส่น้ำตาลไปนิดนึง แล้วก็จะใส่ผง ชูรส นิดหน่อยนะคะ เพราะว่าผง ลงผงลาบเราก็มีแล้วนะไม่เยอะแต่เราก็จะใส่อีกนิดนึงนะคะ นิดหน่อย ใส่น้ำปลา ใส่น้อยๆไปก่อนเนาะเดี๋ยวเค็มนะคะเพื่อนๆ พริก ไม่ต้องเยอะเดี๋ยวเผ็ด เพราะว่าพริกเราตำเองมันจะเผ็ดเนาะ อุ้ยหอมหอมหุยหุย มะนาว บีบมะนาว ชอบเปรี้ยวๆก็ใส่ไปเยอะๆ ง่ายๆนะ สไตล์บ้านๆนะคะอุ้ยแค่นี้ก็แดงแล้วเนี่ย ใส่ข้าวคั่ว
这一次
นี่นะคะสุดท้ายใส่ผักลงไปเลยค่ะ
我真的睡着了。
ผักหอม หัวหอม อันนี้ตะไคร้ตะไคร้ซอย ตะไคร้หน่อยซอย ก็จะลาบแห้งๆนะคะเพื่อนๆแห้งๆเนาะ ใส่ผักไปเลย ลืมไปเรานี้ใบ ใบอะไรนะสะระแหน่หรือยี่หร่าสะระแหน่เนาะ เด็ดใส่ไปเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปตักใส่จานกันค่ะ นี่ แต่ชิมก่อน ว่าจะเผ็ดหรือเค็มหรือไม่เค็ม ชิม อร่อยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปตักใส่จานกันนะคะ ไปตักใส่จานกันนะคะ กินกับใบ สะระแหน่เนาะ กินกับข้าวเหนียวนะคะเพื่อนๆวันนี้กินข้าวเหนียว มีผัก มีผักกาดเล็กๆที่เราปลูกเองด้วยนะคะ เยอะเลยเนาะ ค่ะ
这次我真的睡着了。
นี่นะคะลาบปลาทูเราน่ากินไหมคะเพื่อนๆอร่อยด้วยนะคะ อร่อยแล้วก็มีประโยชน์ค่ะ อย่าลืมไปทำนะคะกินกับผัก ผักที่เราปลูกเองนะคะนี่เก็บมา ผักกาดน้อยๆนี่นะคะอร่อยอร่อยกรอบๆกินกับ นี่ก็จะมีข้าวเหนียวนะคะเพื่อนๆดูสิเต็มกระติบเลยนี่ นี่ค่ะเพื่อนๆมากินข้าวกันนะคะกินกับลาบปลา ปลาทูค่ะ มากินข้าวกันเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องขนมง่ายๆสไตล์วิไลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะนี่ค่ะเพื่อนๆ